หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสอง รายงานจากการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง การเขียนรายงาน รายงานหมายถึงผลงานที่ผู้ศึกษาค้นคว้าอย่างละเอียด ความสำคัญของรายงาน หนึ่ง เป็นการส่งเสริมการแสวงหาความรู้ สอง ส่งเสริมให้รู้จักวิเคราะห์ สังเคราะห์ สาม ส่งเสริมให้เป็นผู้รักการอ่าน สี่ ส่งเสริมให้เป็นผู้ที่มีเหตุผล ลักษณะของรายงานที่ดี หนึ่ง เนื้อหาต้องตรงกับหัวข้อ สอง มีประโยชน์ต่อผู้ทำและผู้อ่าน สาม เนื้อหาถูกต้อง สี่ ภาษาที่ใช้ถูกต้อง ห้า มีรูปภาพ ตาราง แผนภูมิประกอบ หก รูปแบบถูกต้อง ส่วนประกอบของรายงาน หนึ่ง ส่วนประกอบตอนต้น ประกอบด้วย ปกนอก ใบรองปก ปกใน คำนำ สารบัญ สอง ส่วนเนื้อหา ประกอบด้วย เนื้อหาตอนต้น เนื้อหาตอนกลาง เนื้อหาตอนท้าย สาม ส่วนประกอบตอนท้าย ประกอบด้วย บรรณานุกรม ภาคผนวก ขั้นตอนการเขียนรายงานจากการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง การเลือกหัวข้อเรื่อง สอง กำหนดจุดมุ่งหมายและขอบเขตของเนื้อหา สาม วางโครงเรื่อง สี่ ศึกษาค้นคว้าและรวบรวมข้อมูล ห้า เรียบเรียงเนื้อหา หก ตรวจสอบและแก้ไขปรับปรุง สอง การพูดรายงาน ขั้นตอนการพูดรายงานมีดังนี้ หนึ่ง ศึกษาค้นคว้าและเรียบเรียงเรื่องที่จะพูด สอง เตรียมสื่อหรืออุปกรณ์ที่ใช้ประกอบการพูด สาม ฝึกพูดนำเสนอรายงาน สี่ พูดรายงาน ห้า เปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้ซักถาม